มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับ เขาอธิบายเรื่องนี้ไว้เนาะ เป็นรถ บี เอ็ม Series ห้า ติดไม้กวาด สี่ อัน แล้วก็วิ่งไปนะ ในช่องของเขาเนี่ยเขาก็จะมีภาพวิ่งภาพอะไรนะ เออ เป็นรถกวาดถนน <laughs> เป็นรถกวาดถนนเขาเขียนไว้ แล้วก็มีไม้กวาดเรียงรายอยู่ที่นี้หลายคนก็ เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนี้ อ่ะ ทางเจ้าของช่องเขาอธิบายว่า เดี๋ยวผมสรุปเลย ก็คือตัวเขาเนี่ยไปที่ห้างห้างหนึ่ง แล้วก็ปกติห้างอ่ะเขาจะมีบูธอย่างเงี้ยออก ตัวเขาเองเนี่ยเขา plan นะครับว่าจะเปลี่ยนรถเนาะ ก็อยากจะไปดูรถ bmw เนี่ยแหละ รุ่นหนึ่ง แต่ว่ามันไม่มีใครสนใจเขา โดย plan ของเขาอะเขาอยากจะได้ตัว เอ็กซ์ ห้า เออ อยากจะเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ ห้า ทีนี้เนี่ยเขาก็บอก เอ้ย ถ้าปล่อยให้เขายืนอยู่นั่นแหละ เออ จนกระทั่งแบบเหมือนมีเซลล์มาจับกลุ่มเมาส์เขาเยาะเย้ยเขาต่างๆนานา ทีนี้เขาก็เลยไป complain อืม โดยเขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากเลย เพียงแค่ต้องการคำขอโทษจากคนที่เยาะเย้ยเขา ซึ่งเซลล์อะเธอ มันมีทั้งแบบนี้ เราก็เคยเจอ คือเราก็ขับ บี เอ็ม เนี่ย แต่เราอะไปซื้อกับน้องคนหนึ่งชื่อน้องเปิ้ล เซลล์ชื่อน้องเปิ้ล คือก่อนหน้านี้เราก็เดินเข้าไปนี่แหละ แล้วก็ไม่มีใครดูแลเราเลย ก็ไปดูคนอื่นหมดเลย แล้วเราก็ยืนอยู่นานมาก จนกระทั่งเราแบบ ฉันจะดูสิใครจะมาหาฉัน พอมาเสร็จปุ๊บฉันจ่ายเงินเลย ฉันซื้อเลย หรืออันนี้อาจจะเป็นกลยุทธ์หรือเปล่า หรือยังไง <laughs> แต่แน่นอนเกิดเหตุแบบนี้แล้ว อ่ะ ประมาณนี้ หลายคนก็ไม่ต้องสงสัยหรือตกอกตกใจอะไรแล้ว ก็คือเขาต้องการให้มีความรับผิดชอบนิดนึงนะคะ เซลล์ต่างๆออกมาขอโทษเขานิดนึงนะจ๊ะ เขาลูกค้าคุณนะ ขับซีรีส์ห้านะคะ ไม่โบโบเบเบ